ครับผมหมอเสรีนะครับ ก็เคยมีคนไข้คนหนึ่ง นะสอบถามมาว่ามีลูกแล้วหนึ่งคน แล้วก็ฉีดยาคุมไปสามปี แล้วก็ปกติเวลาตอนที่ฉีดยาคุมเนี่ยเขาจะไม่มีเมน แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยให้เมนมาเลือดออกกระปิดกระปอย แล้วก็ได้รับการฉีดยาคุมเข้าไปอีกเข็มหนึ่ง แล้วต่อมาเขาบอกว่าเมนเริ่มมาปกติแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้ปล่อยมีลูกแล้วก็ยังยังไม่มีเนี่ยเอออยากจะถามว่าจะมีได้ไหม ก็คือปกติอายุน้อยๆนะอายุยี่สิบสองปีเนี่ยถือว่าอายุน้อยนะ เวลาที่เรามีลูกแล้วฉีดยาคุมถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เหมาะสม นะแต่ก็ต้องระวังเรื่องอ้วนกับเรื่องของเป็นฝ้าผีเสื้อ เพราะยาคุมเนี่ยฤทธิ์ของมันในปีแรกเนี่ยไม่เป็นไรเลย ถ้าเราฉีดยาคุมแล้วเราเลิกนะเพราะว่ามันไข่เนี่ยค่อนข้างจะยังตกได้ดีอยู่ แล้วก็ เยื่อบุมดลูกก็ยังอยู่ในค่อนข้างจะดี ถึงแม้ว่าจะมี atrophic endometrium ฤทธิ์ของเขาของยาคุมเนี่ยจะมี atrophic endometrium หมายความว่า เยื่อบุมดลูกมันจะฝ่อ แต่ในหนึ่งปีแรกเนี่ยมันฝ่อไม่เยอะ ต้องหลังจากหนึ่งปีขึ้นไป มันก็จะค่อยๆฝ่อมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คนไข้คนนี้ฉีดยาคุมไปสามปี พอหยุดฉีดใช่ไหมฮะ แล้วก็ปล่อยให้มีลูกเนี่ย กว่าเยื่อบุมดลูกมันจะกลับฟื้นตัวกลับมาเป็นภาวะปกติเนี่ยใช้เวลาระยะหนึ่ง อาจจะหกเดือนถึงหนึ่งปีประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็กินเวลา เพราะฉะนั้นยาคุมฉีดแบบชนิดฉีดจึงเหมาะสำหรับ คนที่มีลูกแล้ว ใช่ไหมเพราะว่าเวลาปล่อยกลับมามีลูกมันจะกินเวลาเป็นปีอ่ะบางทีบางทีปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีก็แล้วแต่ แต่ว่าจะใช้เวลายาวนานนิดหนึ่งเหมาะอย่างเงี้ยยี่สิบสองปีใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ยี่สิบห้าปี หยุดไปก็ยังมีไข่ตกอาจอาจจะอายุยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดก็ยังอายุไม่มาก อีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ที่ฉีดก็คือกลุ่มที่มีลูกพอแล้ว มีลูกสักสองคนสองคนหรือสามคนอะไรเงี้ยฉีดพอฉีดไปมี atrophic endometrium ปล่อยกลับมาแล้วไม่มีลูกก็ไม่เป็นไร อย่างคนนี้เขาบอกว่าเขาปล่อยกลับมาแล้วเนี่ยจะมีลูกได้ไหม แล้วก็จะมีลูกอีกนานเท่าไหร่นะก็ต้องมาดูว่าหนึ่งก็คือว่าปล่อยกลับมาแล้วเนี่ยมีเมนตามปกติคนนี้บอกว่ามีเงินตามปกติแล้ว ก็แสดงว่าไข่ตก ไข่ตกก็มีโอกาสที่จะปฏิสนธิตามปกติ นะก็คือเดือนละครั้งในช่วงที่ไข่ตกนะเพราะไข่ตกเดือนละครั้ง ไข่ตกเนี่ยจะต้องฝังตัว การฝังตัวจะต้องเยื่อบุมดลูก จะต้องหนาพอนะฮะ ถ้าเกิดเราวัดดูเรื่อยๆสาวๆก็ต้องเกินกว่าเจ็ดมิล นะตั้งแต่แปดมิลขึ้นไปแต่ไม่ใช่หนามาก แต่คนที่ฉีดยาคุมไม่มีทางหนามากอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็น เยื่อบุมดลูกฝ่อใช่ไหมเขาก็เป็นเยื่อบุมดลูกบาง ก็หนาไม่เยอะเราก็ ค่อยๆติดตามไปดูถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาดูเราก็บอกว่าเยื่อบุมดลูกอยู่ประมาณห้ามิลสามเดือนหกเดือนก็มาดูอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยร่างกายเราค่อยๆฟื้นตัวเยื่อบุมดลูกค่อยๆฟื้นตัวแต่ระหว่างนี้นะเราก็ตรวจปัสสาวะดูไข่ตกไปก่อนทุกๆเช้าหลังจากมีเมนไปแล้วประมาณสิบสองวันอะไรเงี้ยไข่ตกสิบสี่วันใช่ไหมฮะเราก็ เริ่มตรวจทุกวันตอนเช้าหรือว่าเช้าเย็นนะเมื่อไหร่ขึ้นสองขีดเราก็มีเพศสัมพันธ์ในช่วงนั้นถ้าเรารู้วันตกแน่นอนจากไปดูกราฟไปดูอะไรก็แล้วสมมติเรารู้ว่าวันตกวันที่สิบสี่แล้วเราตรวจเทสวันที่สิบสอง เริ่มให้ผลบวกแล้วก็มีเพศสัมพันธ์สิบสอง สิบสาม สี่ไปเลยพอหลังไข่ตกในช่วงที่จะมีไข่ตกเนี่ยจะมีมูกใสๆออกมาถ้าเรา ออกมาภายนอกแล้วเราจิบหยิบขึ้นมาแล้วเรายืด ยืดออกมาอย่างเงี้ย เกินกว่าสิบเซนนะสิบเซนนะไม่ใช่สิบมิลนะแสดงว่ามูกนั้นนะเป็นมูกที่เหมาะสมที่จะทำให้เราท้องได้เพราะว่าสเปิร์มเนี่ยอสุจิเนี่ยมันไม่มีศักยภาพในการปฏิสนธิในเบื้องต้นนะครับเพราะมันห่อหุ้มด้วย ภูมิต้านทานหรือว่าโปรตีน พอมันผ่านมูกใสๆนี้ขึ้นไปที่ท่อนำไข่ เพื่อรอปฏิสนธิมันก็จะฟอกตัวมันพอไปถึงท่อนำไข่มันก็มีศักยภาพในการปฏิสนธิได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มูกใสๆนี่มีความสำคัญมากในการที่เราจะจะตั้งครรภ์ถ้าเรามีมูกใสๆก็จะออกมาในช่วงที่ไข่ กำลังจะตก พอไข่ตกแล้วมูกเหล่านี้จะหายไป เราต้องการจะมีลูกมีเพศสัมพันธ์ยังไงก็ไม่ท้องถ้าจะท้องต้องมีเพศสัมพันธ์ก่อนไข่ตกในช่วงประมาณสักสองสามวันสมัยก่อนผมจะพูดอยู่เสมอว่าสองวันนั่นเองถ้าเราคำนวณ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็จากการที่เขาวิเคราะห์ดูก็มีตัวสเปิร์มเนี่ยไป ไปอยู่ที่ท่อนำไข่ค่อนข้างจะ นานพอสมควรนะก็คือตอนนั้นก็ประมาณแปดสิบชั่วโมง นะที่รอปฏิสนธิ